ก่อนนี้ไม่ได้ชื่อว่าวังทอง นะครับ ก็เมื่อก่อนนี้อยู่ตั้งอยู่ที่อำเภอบางกระทุ่มนะครับบ้านสำเรือน นะเขาเรียกว่านครป่าหมากนะเมื่อก่อนเนี่ยเรียกว่านครป่าหมาก บรรยากาศเมื่อก่อนรู้สึกจะ คึกคักกว่านะ นะครับเพราะว่าศาลาแห่งนี้ก็เป็น ถิ่นที่ ค้าขาย ตลาดของเราเนี่ย มันมีทั้ง สามตลาดนะสามตลาดตลาดเหนือตลาดใต้ ก็กลางอีกอัน ปัจจุบันมันก็ลดน้อยลงไปร้านค้าต่างๆนะครับแต่เมื่อก่อนนี้ยังนึกถึงสภาพเก่าๆร้านค้านี่เต็มไปหมดเลยนะครับผู้คนก็อาศัยกันอยู่แบบ ชาวบ้านนะ ก็จะพยายามฟื้นฟูนะร่วมมือกับเทศบาล นะครับจัดงานตลาดหนึ่งร้อยยี่สิบปี ใน วันต้นเดือน นะครับศุกร์กับเสาร์ต้นเดือนนะครับใหญ่จัดงานเราก็จะ ถ้าเป็นงานที่ตรงกับพวกเทศกาลอะไรต่างๆก็จะจัดใหญ่กว่านี้หน่อย นะครับตอนนี้ก็เราเราจัดทุกเดือน เริ่มมี การคมนาคม นะเข้ามาสู่ตลาดวังทองฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆก็จะเริ่มเข้ามาแล้วมันมีถนนเข้ามามีรถมีคนเข้ามา เยอะแยะนะครับคนที่อื่นเข้ามาตั้งรกรากในวังทองก็มี สำหรับคนใน ชุมชนของเราเนี่ยนะครับมันจะเริ่มเปลี่ยนแปลงก็คือ คนรุ่นเก่า นะครับคนรุ่นเก่า ได้ล้มหายตายจากหรืออพยพ ไปทำมาค้าขายที่อื่น นะครับนี่คือจุดจุดเปลี่ยนแรกครับจุดเปลี่ยนที่สองก็คือเริ่มมี ผู้ที่สนใจในประวัติศาสตร์วังทองเนี่ยครับทั้งอาจารย์ทั้งนักศึกษา สถาบันต่างๆเนี่ยเข้ามาศึกษา นะครับฉะนั้น ชุมชนตลาดหนึ่งร้อยยี่สิบปีวังทองก็เริ่มตื่นตัว นะครับเริ่มตื่นตัว ในการที่คนภายนอกเข้ามาศึกษาฉะนั้นเราก็จะอนุรักษ์ของเก่าเอาไว้ นะครับตรงนี้ก็คือจุดเปลี่ยนที่เราจะต้องมีการพัฒนา ให้ เป็นการดึงดูดคนภายนอกเข้ามาเยี่ยมชมในชุมชนของเราต่อไป นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับคนรุ่นใหม่ นะครับ ที่สนใจในประวัติศาสตร์ นะครับความเป็นอยู่ นะครับอะไรเก่าๆโบราณสถาน วัตถุโบราณอะไรต่างๆพวกนี้นะครับเข้ามาศึกษา นะเพราะว่าเพื่อที่จะได้เป็นความรู้ครับเพื่อที่คนรุ่นใหม่ ไม่เคยเห็น นะก็อยากจะฝากให้เชิญชวนนะครับมาเที่ยวมา ครับ